สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ Alisamagiciantarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักของเพื่อนๆนะคะ เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆชาวมังกรนะคะ คือเพื่อนๆที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มกราคมนะคะ ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดวงทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ แม่หมอจะอ่านดวงสำหรับเพื่อนๆคนมีคู่ก่อนนะคะ เพื่อนๆคนโสดจะอยู่ในช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ The Star ค่ะ มีพลังงานของอัศวินถือดาบนะคะ มีพลังงานของเด็กถือเหรียญ มีพลังงานของ The Sun ค่ะ และมีพลังงานของ The Magician นะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ ได้เป็นไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงว่าในช่วงปักนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆมีความหวังเนาะนะคะ หรือว่าต้องการความหวังอย่างน้อยๆนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อะไรนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงเพื่อนๆเองค่ะ พยายามเติมเต็มความหวังให้กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกถึงเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เราถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่โอเคมันอาจจะยังแบบ เหมือนดวงดาวค่ะ เขาเกิดขึ้นตอนกลางคืนเนาะนะคะ ก็ มัน มีบางอย่างที่มันก็ไม่ได้ชัดเจนมากเนาะนะคะ หรือว่าเป็นช่วงของการที่แบบเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่โอเคก็เห็นแสงไฟนะ เห็นแสงของดวงดาวนะนะคะ แต่ว่าก็มีบางอย่างเหมือนกันที่ต้องเรียนรู้ถูกไหมคะ มีบางอย่างที่ต้องแบบเรียนรู้กันแล้วก็ปรับตัวกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชาวมังกรอาจจะดีอยู่คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ มีพลังงานของอัศวินถือดาบนะคะ เด็กถือเหรียญ คนรักของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ บางคู่บางคน คนรักอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือมีลูกติดก็ได้นะคะ มีเมจิเชียนค่ะ บางคนดีอยู่คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ลักษณะของความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอมองว่า มันเหมือนกับเป็นแสงสว่างนะ มี The Star มาแล้วยังมี The Sun ด้วย แสดงว่าความสัมพันธ์นี้เพื่อนๆชาวมังกรเองอาจจะให้ความสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเริ่มมีความหวังด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันถูกใส่ความคาดหวังลงไปมากๆนะคะ แต่ในความคาดหวังนั้นเองค่ะ ก็ยังมีเรื่องของความรู้สึกถึงความไม่มั่นคงนะคะ รู้สึกถึงความไม่มั่นใจ รู้สึกว่าคนรักมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้เปิดหมดนะคะ หรือว่าคนรักอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ดูเหมือนแบบไม่น่าไว้ใจอะเนาะนะคะหรือว่าเขาแบบอาจจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของตัวเองมากไหมนะคะเช่นเรื่องงานเรื่องการพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าคนรักเป็นคนที่มีความสนใจหลากหลายนะคะอาจจะชอบเรียนรู้นะคะหรือชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะคะบางคู่บางคนนะคะเป็นอัศวินถือดาบด้วยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาเร็วไปเร็วนะคะพอจะมาก็มาหรือพอจะไม่มานะคะพอจะหายไปก็หายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะบทจะมานะคะก็โผล่มาเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงเรื่องของการทะเลาะกันหรือความเครียดได้ด้วยนะคะในความสัมพันธ์เนาะนะคะมันเหมือนกับบางทีเราก็ดูไม่ออกค่ะว่าเขาเป็นคนยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เนาะนะคะประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะแม่หมอมองว่าใดๆก็ตามมีทั้ง The Star และ The Sun แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะก็มีความรู้สึกนะคะแล้วก็ ยังอยากให้ เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้กับเราอะเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ตอนนี้นะคะคนรักของเราค่ะเขาคิดอะไรอยู่เนาะนะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้สามารถสลับฝั่งกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเพื่อนๆลองสลับดูนะคะคนรักของเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมได้ด้วยนะคะเป็นคนเด่นคนดังคนมีออร่านะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สวยมากหล่อมากแต่เดินไปที่ไหนใครๆก็อยากมองหันไปมองนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันตัวตนของเขาได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ มีพลังงานของ1เหรียญค่ะมีพลังงานของคิงถือไม้นะคะมีพลังงานของคิงถือถ้วยค่ะและมีพลังงานของ The High Priestess นะคะ คนรักของเพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะตัวตนของเขาได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญหมอมองว่าในใจลึกๆเขาก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงเนาะนะคะเขาเองก็รู้สึกถึงความแบบไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าใดๆก็ตามค่ะมันมีบางอย่างที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้อยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวและเปราะบางมากนะคะภายในใจช่วงนี้อาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนแบบพยายามเก็บความรู้สึกหรือข่มความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อะค่ะเหมือนไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงอะนะคะบางคู่นะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นลักษณะของความรักที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะเป็นรักลับๆรู้กันอยู่แค่2คนนะคะหากเขาคือคนในความรักของคุณนะคะ เขาค่อนข้างนิ่งเหมือนเขาพยายามที่จะมองหาทางออกนะคะ คือ ถามว่ามีความสุขไหมนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็มีนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มนะคะที่จะรู้สึกว่า ตัวของเขาเองค่ะก็อาจจะแบบ อยากที่จะได้รับความมั่นคงอะนะคะต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วอะประมาณนี้นะคะ แต่หากคู่ไหนนะคะไม่ได้เป็นรักลับๆรักที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะคะไพ่ของเขานิ่งมากเนาะนะคะแล้วก็เก็บความรู้สึกมีความคิดเยอะแยะเต็มหัวไปหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เขาต้องการอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาคือ number one นะคะหรือเขาคือคนที่คุณแบบ อยากจะอยู่ด้วยเขาคือคนที่คุณ ให้ความสำคัญมากที่สุดอะประมาณนี้นะคะ นะคะ มีความคิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าดูเหมือนกับความคิดถึงค่ะก็ยังมีความ แปรปรวนอารมณ์แปรปรวนภายในใจนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยเนาะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เซนส์ของเขาเริ่มทำงานนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆนะคะรู้สึกยังไงเอ่ย มี9ดาบนะคะ มี2เหรียญค่ะ มีคิงถือถ้วยนะคะ มีไพ่7ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่6ดาบนะคะ ในฝั่งของคุณนะคะแม่หมอมองว่าเพื่อนๆเองอาจจะค่อนข้างคิดมากนะคะบางคนอาจจะนอนไม่หลับค่ะบางคนอาจจะคิดเยอะแล้วก็บางคืนอาจจะหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทก็ได้นะคะเป็นช่วงเวลาของการใช้ความคิดนะคะไพ่ใบนี้หากเพื่อนๆคนไหนที่คิดมากนะคะอย่าเครียดมากเนาะนะคะตัวของเราเองเหมือนค่อนข้างคิดแล้วก็ใช้ความคิดเยอะ7ถ้วยคือการจินตนาการด้วยบางคนเก็บเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปฝันนะคะบางคนรู้สึกถึงความแบบอ่อนไหวทางอารมณ์นะคะเราอาจจะรู้สึกถึงความอดทนแล้วก็ความพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไพ่2เหรียญสื่อถึงการลังเลใจตอนนี้เริ่มหวั่นไหวเริ่มไม่มั่นใจเริ่มลังเลใจแล้วนะคะกับความสัมพันธ์นี้6ดาบบางครั้งน้อยใจคิดมากอยากจะเดินออกไปให้มันพ้นๆเลยนะคะ บางคนถึงขั้นแบบว่าโอเค เริ่มคิดทบทวนแล้วนะคะบางคนเริ่มคิดทบทวนแต่ว่าคิงถือถ้วยคือยังมีใจอยู่ยังมีความรู้สึกอยู่ยังอยากพยายามอยู่นะคะ ยังอยากหาทางออกอยู่นะคะแต่เป็นคนที่ขอเก็บบางสิ่งบางอย่างไว้กับใจกับตัวเองก่อนนะคะ บางครั้งมันก็มีความเขาเรียกอะไรความรู้สึกอ่อนไหวเนาะบางคนเหมือนแบบมันเซนซิทีฟอะบางคนเริ่มแบบเปราะบางอะเปราะบางง่ายใจบางนะคะก็รู้สึกน้อยใจได้เนาะนะคะ2เหรียญสื่อถึงความไม่มั่นใจแล้วก็สื่อถึงการปรับเนื้อปรับตัวได้ด้วยเนาะนะคะพยายามปรับตัวอยู่นะคะชั่งใจอยู่ลังเลใจอยู่นะในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คนรักเขาอยากฝากบอกอะไรเอ่ยขอข้อความจากคนรักหน่อยค่ะ มีไพ่3ดาบนะคะ มีไพ่คิงถือดาบค่ะ มีไพ่3ไม้นะคะ มีไพ่เด็กถือไม้ แล้วก็มีไพ่8ดาบ คนรักนะคะเขาอยากจะฝากบอกว่าเขาค่อนข้างอึดอัดเนาะนะคะมันเหมือนกับ เขาอาจจะไปรับไปรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจเนาะนะคะเนี่ยนะคะหรือรักเราอาจจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะคะในบางคู่บางคนนะคะ ตัวของเขาเองค่ะรู้สึกถึงความห่างไกลกันนะคะแล้วก็ความห่างเหินเกิดขึ้นบางครั้งเขาก็รู้สึกเหงานะคะบางครั้งเขาก็รู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ที่เจออยู่นะคะเขาบอกว่าเขาอึดอัดค่ะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเหมือนกันนะคะบางครั้งรู้สึกเหงาว้าเหวค่ะเหมือนกับเราก็มีระยะห่างกันเกิดขึ้นบ้างในบางเวลานะคะ แต่ตัวของเขาค่ะก็เหมือนรอคอยนะว่าสักวันหนึ่งนะคะเราจะแบบกลับมาใกล้ชิดกันได้นะคะคิงถือดาบเป็นช่วงที่ค่อนข้างเครียดคิดมากด้วยเช่นเดียวกันนะเขาอาจจะเป็นคนที่ ดูดุได้นะคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ เครียดนะคะ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำปากนี้จะเป็นยังไงนะคะ คนรักของเพื่อนๆนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะชาวเมถุนตุลกุมนะคะ แม่หมอมองว่าเหมือนเขารอคอยนะคะว่า มันจะดีขึ้นน่ะนะคะเหมือนเขารอคอย ว่ามันจะดีขึ้นสักวันหนึ่งเนาะนะคะ มีไพ่9ไม้ค่ะมีไพ่3ไม้นะคะ มีไพ่4ไม้นะคะ มีไพ่10เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ Queen of Wands นะคะราชินีไม้เท้า พลังงาน outcome นะคะมันมีกำแพงอยู่ตรงนี้เนาะนะคะมีกำแพงอยู่ตรงนี้ค่ะใครสักคนหนึ่งสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อขวางกั้น นะคะหรืออาจจะเป็นกำแพงในความสัมพันธ์นี้ที่กั้นเราทั้งคู่นะคะไม่ได้เปิดใจกันหมดไหมนะคะบางคู่นะคะอาจจะแบบ แม่หมอมองว่า มีความต้องการความสัมพันธ์นี้มากๆบางคนอยากลงหลักปักฐานบางคนอยากเข้าสู่พิธีหมั้นพิธีวิวาห์บางคนอยากได้สถานะนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงบางคู่เคยแพลนร่วมกันนะคะว่าจะแต่งงานกันหรือว่า วางแผนชีวิตล่วงหน้าด้วยกันเนี่ยนะคะ ปากนี้นะคะมันอาจจะมีความห่างเหินเกิดขึ้นนะคะแม่หมอมองว่ามันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งรอคอยนะคะว่าจะได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคิดถึงนะคะอยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจอต้องการความมั่นคงในชีวิตความสัมพันธ์ที่ดีต้องมั่นคงค่ะ10เหรียญนะคะเป็นช่วงที่ช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคนะคะหรือดูมั่งคั่งนะคะหรือ ดูแบบรวยความสุขนะคะ ดูกระเป๋าไม่แห้งนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องราวเข้ามาท้าทายให้เพื่อนๆอยู่เสมอนะในความสัมพันธ์นี้ Queen of Wands หมอมองว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่เนาะนะคะแต่ว่ากำแพงที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เราทั้งคู่ไม่ได้คุยกันอะนะคะ นะคะ ถ้าเกิดคู่ไหนค่ะที่คุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะมันเหมือนกับมันก็ยังมีบางอย่างค่ะที่เปิดกันไม่หมด นะคะ Queen of Wands ขยายได้3เหรียญ10ถ้วย และ1เหรียญ เป็นคู่ที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะหมอมองว่าปากเนี้ยจะได้กลับมาคุยกันแหละเนาะนะคะแต่ว่า ทิฐิ นะคะเป็นเรื่องของทิฐิ นะคะ ถ้ารักกันนะคะก็ให้อภัยกันนะคะหมอมองว่ามันยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ1เหรียญเห็นไหมนะคะ ยังรักกันอยู่เลยเห็นไหมคะ10ถ้วยนะคะ ยังมีความอบอุ่นนะคะแล้วก็ความผูกพันกันนะคะมันก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะเนาะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Whisper of Love Oracle กันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะ Receive with love and appreciation นะคะ Gracious acceptance is the way to show love. Do something for someone. Give your attention to another. Physical touch, a tender touch can mean so much. ไพ่ Whisper นะคะอยากจะกระซิบบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าจงรับ ความรักแล้วก็ความพึงพอใจนะคะ จงยอมรับความ สุขนะคะ การที่เรา มีคนให้ความรักแล้วเรายอมรับมันเรารับมันมานะคะคือวิธีที่จะแสดงออกถึงความรักนั่นเองนะคะ ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อบางคนเพื่อใครบางคนนะคะจงให้ความสำคัญกับคู่รักของเราด้วยนะคะ หากคุณทำดีแล้วนะคะทำมันต่อไปนะคะPhysical touch นะคะ การสัมผัสภายนอกนะคะสัมผัสกันและกันนะคะสัมผัสอย่างนุ่มนวลค่ะสามารถ สร้างความทรงจำนะคะแล้วก็มีความหมายมากๆกับผู้ถูกสัมผัสเนาะนะคะการดูแลการ สัมผัสด้วย ความอ่อนโยนนะคะมันเป็นภาษากายนะที่คนที่เขาได้รับการสัมผัสเนี่ยเขาจะรู้สึกได้เนาะนะคะ หมอเชื่อว่าเพื่อนๆชาวมังกรนะคะเป็นคนที่ใส่ใจกับความรักนะคะแล้วก็เป็นคนที่อดทนนะคะหนักแน่นกับความรักอยู่นะคะหนึ่งในราศีที่เป็นคนที่ ชอบความมั่นคงในชีวิตนะคะแล้วก็อดทนเก่งนะคะ แต่ก็มีเส้นของตัวเองอยู่เนาะนะคะก็ใดๆก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวมังกรนะคะ เรามาดูว่าพลังงานความรักในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงว่าในปักนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางเนาะนะคะ หรือว่าได้ใช้พลังงานแห่งความคิดใหม่ๆ การอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไอเดียค่ะ หรือความคิดสร้างสรรค์เนาะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มุ่งมั่นนะคะ ไปกับเรื่องของการลงสนามทำสิ่งที่อยากทำได้จริงเนาะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เดินทางเนาะนะคะ หรือว่า take action กับบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำแล้วล่ะเนาะนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดด้วยเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ในอดีตเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ The Hangman นะคะ ในอดีตอาจจะดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคน คนรักของเพื่อนๆชาวมังกรอาจจะดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรด้วยกันเองก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนมีไพ่ The World นะคะ คนรักอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่มีความแตกต่างในด้านของศาสนาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีนะคะ มีไพ่6ดาบแล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ สื่อถึงความมั่นคงในชีวิต สื่อถึงว่าใครสักคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเคยมีครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะดีก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ดูเหมือนกับใครสักคนหนึ่งในที่นี้นะคะ เป็นคนที่รักอิสระ หรืออาจจะเป็นคนโสด หรือทำตัวโสดก็ได้เนาะนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว หรือเป็นคนที่ชอบหาความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบข้าง กับคนรอบตัวหรือสังคมรอบตัวนะคะ เป็นคนที่ ให้ความสำคัญนะคะกับความสุขนะคะที่อยู่รอบตัวกับตัวเองนะคะ เพื่อนสังคมนะคะ หรือครอบครัว The Hangman สื่อถึงว่าความสัมพันธ์ในอดีตอาจจะนิ่งๆไปนะคะ หรือมันแฮงนะ มันถูกแขวนเอาไว้นะคะ มันถูกแขวนเอาไว้ด้วยตัวของมันเองก็ได้นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆค่ะ มันเหมือนกับมันเท่าเดิมอะนะคะ มันไม่มีความคืบหน้า คุยกันมานาน คบกันมานานค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คืบหน้าสักทีหนึ่งนะคะ คนที่รอค่ะก็เหนื่อยล้าเหลือเกินเนาะนะคะ เนี่ย10เหรียญนะคะ หรือว่าบางคู่บางคนนะคะ คนรักของเพื่อนๆค่ะ อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าเรื่องของครอบครัวนะคะ ครอบครัวในที่นี้หมายถึงว่า เช่นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าอาจจะมีกงสี อาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องงานนั่นแหละนะคะ เขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้ใหญ่หรือคนรอบตัวของเขาด้วยเนาะนะคะ มีไพ่6ดาบค่ะ สื่อถึงว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจำเป็นที่ต้องห่างกันออกมาเนาะนะคะ พักเบรกกันออกมาก่อนด้วยนะคะ เพราะว่า มันเท่าเดิมอ่ะ มันอาจจะแบบบางคู่นะคะ คุยกันมานาน คบกันมานาน แต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งสักทีหนึ่งนะคะ ขอลงเรือออกมาแล้วกันนะคะ ขอพักเบรกกันก่อนออกมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแฟนเก่าของเราเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของเขานะคะได้เป็นไพ่1ดาบนะคะ มีพลังงานของคิงถือถ้วยนะคะ มีพลังงานของ3ไม้ค่ะ มีพลังงานของ Two of Chalices นะคะ2ถ้วย และมีพลังงานของเด็กถือดาบนะคะ พลังงานตัวตนของเขานะคะได้เป็นไพ่1ดาบ สื่อถึงว่าในช่วงนี้นะคะ แฟนเก่าของเราอาจจะได้ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจอกับใครสักคนนึงค่ะ เจอความรักจากโลกโซเชียล โลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เจอรักทางไกลในเว็บเดทก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้เนาะนะคะ หรือเขาอาจจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ การทำงานใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ด้วยนะคะ แต่แม่หมอมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาก็ค่อนข้างเครียดอยู่เหมือนกัน ได้ออกสังคมค่ะ ได้เจอผู้คนนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างเครียดและคิดมากนะคะ เด็กถือดาบอยู่ในสถานการณ์ของการต่อสู้นะคะ แล้วก็การใช้ความคิดในการแก้ไขปัญหานะคะ ดูเหงาๆนะ สามไม้นะคะ สามไม้ดูเหมือนกับอาจจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลเนาะนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะมีความรู้สึกเหงาในใจลึกๆเนาะนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ายังมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขายังเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจอยู่นะคะ ยังมีใครสักคนหนึ่งที่เขายังรู้สึกดีๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้ในใจนะคะ ข่มความรู้สึกของตัวเองนะคะ หมอมองว่าเขายังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่เนาะนะคะ แล้วก็ภายในใจอาจจะมีความอ่อนไหวหวั่นไหวบ้างนะคะ คิดถึงบ้างนะคะ บางเวลานะคะ แต่ตัวของเขาก็ต้องเดินไปข้างหน้าเนาะนะคะ แล้วก็ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ด้วยนะคะ ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไปเริ่มต้นความรักใหม่แล้วเนาะนะคะ 2ถ้วย แล้วก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของชีวิตของเขาโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆเป็นยังไงเอ่ย มีพลังงานของ7เหรียญนะคะ มีพลังงานของ The Star ค่ะ มีพลังงานของ Strength นะคะ มีพลังงานของ7ถ้วยนะคะ และมีพลังงานของอัศวินถือไม้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ หากมีเข้ามานะคะ หรือมีเข้ามาแล้วนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีความมั่นใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเป็นที่หมายปองของคนทั่วๆไปนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ รูปร่างอาจจะเป็นแบบเป็นคนที่มีรูปร่างดีอะนะคะ แล้วก็ พอแบบอยู่ที่ไหนคะ ใครก็อยากคุยด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็รักอิสระด้วยเนาะ Strength นะคะอัศวินถือไม้นะคะ7ถ้วยและ7เหรียญสื่อถึงเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ แล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่เลยอะนะคะยังไม่เจอคนที่ใช่อยู่ในช่วงของการเลือกคนนะคะ เลือกความสัมพันธ์ เป็นช่วงของการพูดคุยสานสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างมีไอเดียนะคะ แล้วก็มีไอเดียบรรเจิดค่ะ ความคิดสร้างสรรค์อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ เป็นช่วงในนอยดาวๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรชอบประจนภัยเนาะนะคะชอบประจนภัยนะคะ แล้วก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีไพ่6ถ้วยนะคะ มีไพ่ควีนถือเหรียญ มีไพ่ ควีนถือถ้วย มีไพ่1ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะเนาะ หรือเป็นคนที่มีวัยเท่าๆกันกับเรานะคะ มีไพ่6ถ้วยนะคะ สื่อถึงห้วงเวลาเดิมๆ คนเก่าๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะ กลับมาวนเวียนนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ รวมถึงอาจจะคนที่เราเคยคบเคยคุยในอดีตนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะนะคะ มันเหมือนกับยังมีความทรงจำดีๆที่เขาคิดถึงเนาะนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในใจอยู่นะ แม่หมอมองอย่างนี้นะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ สื่อถึงคนที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงๆชีวิตก็ดีอยู่แล้วเนาะนะคะ แต่ว่าก็กลัวว่าตัวเองจะ ไม่มั่นคงอะเนาะนะคะ แม่หมอมองอย่างนี้นะคะ คนคนนี้ค่ะ ภายในใจนะคะ ก็จะเซนซิทีฟได้ง่ายด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง บางครั้งก็เก็บความรู้สึกนะคะ บางครั้งก็เหมือนเขาเรียกอะไร อมทุกข์ อมทุกข์ เก็บความทุกข์ไว้ในใจคนเดียว ภายนอกร่าเริงสดใสนะคะ แต่ภายในก็ใจบางเหมือนกันเนาะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่บางคนอาจจะบอกเขาดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ แต่เขาเป็นคนมีเหตุผลนะคะ บางครั้งก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเป็นคนรักศักดิ์ศรีอะนะคะถึงเกิดว่าอะถ้าฉันไม่ผิดนะ หรือว่าถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆนะ เขาก็จะอารมณ์อร่วยได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินไปจริงๆอะคนนี้เขาก็สู้นะ เขาถือดาบมาสู้ได้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมนะคะ เป็นคนที่มีจุดยืนในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ยิ่งเขาโดนแบบ ทำให้รู้สึกแบบ ยิ่งเขาโดนด้อยค่า เขาจะยิ่งลุกขึ้นมานะคะ คนคนนี้ นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ สื่อถึงคนที่พร้อมนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่หมอมองนะคะว่าโอเคเขาอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตให้เลือกให้คุยให้สานสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามานะคะ แล้วเขาคือคนเก่าๆของคุณกลับมา เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่หากไม่ใช่คนเก่าๆกลับมา คนคนนี้เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มาดูมอบความรักที่มีทั้งหมดให้ รักใครรักจริงเนาะนะคะ รักใครก็ทุ่มเทนะคะ คนคนนี้คุณจะได้รู้สึกถึงคนที่แบบดูแลเอาใจใส่ในรายละเอียดนะคะ แล้วก็เอาใจเก่งนะ คนคนนี้นะคะ หากเพื่อนๆนะคะกำลังตามหาคนที่ มี มีชีวิตชีวานะคะ อยู่ด้วยแล้วไม่เหงานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว ชอบผจญภัยนะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง รักใครก็รักจริงนะคะ แม้ว่าจะมีความรู้สึกน้อยใจบ้างนะคะ มีความแบบขี้งอนนะคะ มีความดื้อบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ ถ้ารักใครก็ทุ่มเทเหมือนกันเนาะนะคะ ก็คนคนนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เรามาดูพลังงานเอาคำในปักนี้กันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ Justice นะคะ มีไพ่ The Moon ค่ะ มีพลังงานของ1ดาบ มีพลังงานของ King ถือดาบ และมีพลังงานของ The Hermit ค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวตุลลัคนาตุล ชาวมีนลัคนามีน อาจจะเป็นชาวกันลัคนากันได้ด้วยนะคะ โอเค แม่หมอมองว่าปักนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจเนาะนะคะ หากเราอยู่ในสถานการณ์อะไรที่มันคลุมเครือเนาะนะคะ หรือเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ ไม่ชัดเจนอะนะคะ จะเป็นช่วงที่ตัดสินใจนะคะ เป็นช่วงของการสลัดความสัมพันธ์นะคะที่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่ใช่ เห็นไหมนะคะ โอเค justice นะคะ สื่อถึงต้องการความสัมพันธ์ที่win-win fair เท่าๆกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องลุยต้องต่อสู้นะคะ แล้วบุกเบิกได้นะคะ บางคนอาจจะคิดมากเครียดมาก หรือบางคนอาจจะเครียดได้ง่ายๆ อันนี้ก็ให้ยึดทางธรรมนะคะ ใช้สติปัญญาค่ะ ปลีกตัวเก็บตัวนะคะ แล้วก็ใช้สติปัญญาในการหาทางออกนะคะ บางคนปรึกษาผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เรื่องของหัวใจแม่หมอมองว่าใครที่ไม่ใช่จะออกไปนะจ๊ะ คนคุยคนไหนที่ไม่ใช่เราจะได้ตัดสินใจนะ แล้วเราอาจจะได้เริ่มเลือกนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ได้เลือกแล้วนะ ปักนี้นะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เรามาถามไพ่ Whisper of Love Oracle กันบ้างนะคะ ว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรกับเราบ้างเอ่ย Love endures นะคะ Love doesn't give up or lose faith นะคะ Love is hopeful and withstand every situation. Simple acts of kindness นะคะ Kindness energize you and bring happiness to those around you นะคะ Get to know each other, learn to meet another's needs for love นะคะ ไพ่ Whisper นะคะ Oracle อยากจะกระซิบบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าจงทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ เรียนรู้กันและกันนะคะ แล้วก็ เนี่ยทำความรู้จักกันนะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันว่าแต่ละคนน่ะแต่ละฝ่ายแบบนิสัยยังไงนะคะ มีจริตแบบไหนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบสามารถเข้ากันได้กับเราไหมนะคะ ถ้ามีคนเข้ามานะคะ ก็ทำความรู้จักกันนะคะ Simple acts of kindness นะคะ จงแสดงออกซึ่งความเมตตากรุณานะคะ แล้วก็ ความเห็นอกเห็นใจเมตตาการุณต่อกันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆนะคะ นำพาความสุขนะคะ มาสู่คนที่อยู่รอบข้างได้นะคะ มันเหมือนเป็นการปลดล็อกอะนะคะ ปลดล็อกตัวตนของตัวเองนะคะ คนที่อยู่รอบข้างเขาก็จะสามารถเข้าถึงนะคะ เราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ความรักไม่ท้อใจนะคะ ไม่สูญเสียความเชื่อมั่นความศรัทธา ความรักเต็มไปด้วยความหวัง และก็สามารถยืนอยู่ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ชาวมังกรทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างนะคะ หากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมอด้วยนะคะ ไว้เจอกันเดือนหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ